สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวสเร็นเหลากินแซ่บกินนัวเด้อครับ สวัสดีเอาแม่ปอนกรุบๆ คะเนียเด้อหมู่ วันนี้มากินเมี่ยงปลากันครับ วันนี้มาค่ำมาอะไรหน่อยนะครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆ เมี่ยงปลา บ่มีหยังหลาย มื้อนี้มาค่ำแน่ เลิกงาน มา มื้อนี้ครับ มีน้ำจิ้มเอง มีน้ำจิ้มเองมื้อนี้ เมี่ยงปลาครับ เมี่ยงปลา
พ่อต้องโชว์ให้น้ำจิ้มสด
เบิ่งน้ำจิ้มเด้อครับ เบิ่งน้ำจิ้มเด้อครับ เหนียวๆ เลยครับ มา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่ ปลาเผาฮ้อนๆ เฮ็ดใหม่ๆ มื้อนี้ได้ลูกสาวมากินนำเป็นหมู่ คือสิแซ่บ ลูกสาวอยากกินนำ อยากมาเล่นนำ อยากเข้านำ มา เอาเลยลูก กินหลายๆ ลูกๆ
แซ่บ
จ้า แซ่บๆ ลูก
ร้อน
ร้อนๆ ร้อนๆ ฮ้อนๆ ค่อยๆ กินนะลูกเด้อ ค่อยๆ กินลูก มันร้อน เดี๋ยวก็ถ้าบ่เห็นบ่าวสเร็นแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ
แม่ไปเอา เพราะว่าช้อนให้หน่อย
เข้ากล้อง เต็มกล้อง แซ่บกินนัวคือเก่า
ร้อน
ร้อนลูก ร้อน ผักด้วยลูก ผักกรอบๆ นี่ผักกรอบๆ ครับ นี่ก็มีผักกาดขาว สลัด ต้นหอมผักชี แซ่บกินนัว กินนำกันพี่น้อง กินผักลูก ไม่ต้องทำ กินผักเลย ผักกรอบๆ ด้วยครับนี่
อุ้ย
มา กินนำกันครับ เอาให้ลูกก่อน ลูกอยากกินแล้ว ฮ้อนเด้อลูกเด้อ กินดีๆ
ร้อน
น้ำจิ้มลูก น้ำจิ้มนะลูก นะ นี่เอาช้อนให้ลูก
ไม่รู้อ่ะ
ช้อน ช้อนก็ได้ลูก ลูกกินเลยลูก กินเลย กินเลยลูก ไม่เป็นไร
ปลามันร้อน
ปลามันร้อนลูก ปลามันร้อน กินนำกันพี่น้อง มา มื้อนี้ก็สิค่ำแน่ นี่ก็สิมีรถ เสียงมอไซค์ เสียงเด็กน้อยแล่นนั่นก็อย่าว่ากันเลยครับ อยู่ข้างเฮือน ข้างบ้าน แซ่บกินนัว
ช่องอะไรนะ
แซ่บกินนัว แซ่บครับ แซ่บ มา ครับ กินเยอะลูก เดี๋ยวลูกสาวมาซอยกิน ครับ เนาะ กินเยอะๆ
เอาผักให้หน่อย เร็วๆ
ว้า แซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บ รสเด็ด แซ่บหลาย เอาให้ลูก
น้ำจิ้มเผ็ดนิดหนึ่งนะคะ ขอน้ำหน่อยพ่อวิ
น้ำ มา แซ่บนำกัน ผักเด้อครับนี่ ผัก แซ่บหลาย กินหลาย แซ่บหลาย ต้องลุกก็ได้ นี่ มา จวด พี่น้องจวด มากินข้าวนำกันเลยครับ ตักข้าว ตักกับข้าวมากินนำกัน แซ่บ แซ่บ
พ่อกินพริกเยอะจัง เยอะมากค่ะ
ต้องกดเยอะเยอะ น้ำจิ้ม ก็สิวุ่นวายอย่างน้อยเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลูกสาวมันกิน กินเป็นหมู่ อยากกินนำ บ่มีหยังหลาย นี่แหละ ความสุข กินมานำกัน แซ่บเสย
แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มจ้า แซ่บนัวๆ อร่อย
แซ่บหลาย ว้า แซ่บ เผ็ด
คุณพ่อขอน้ำหน่อย มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
วุ่นวายจักหน่อยนะครับ ลูกสาวมากินนำ ทางพี้ฮ้อนฮ้อน ทางพุ้นฮ้อนบ่ครับพี่น้อง ฮ้อนหลายหลาย ฝนบ่ตกบ่เทื่อ อยู่บ่ได้ นะ
พี่น้องดูปลาสดๆเลยจ้า
แซ่บ จิ้มเหนียวหนืดๆ นะ
นี่ค่ะปลาเผา เขามีเส้นไหม มีเส้นอีกไหม
เส้นขนมจีนนี่
มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บมากจ้า
สุดยอดบ่ครับ ลูกสาวผม <laughs> แซ่บหลาย ว้า เผ็ด น้ำจิ้มที่เด็ดเลย
ใครอยากกินก็คอมเมนต์มาก่อนนะคะ
จิ้มติดมือ
ผักเด้อพี่น้อง ผักเด้อจ้า ก็จัด
ลูกสาว แซ่บพี่น้อง มาแซ่บกัน โอ้ เผ็ด ผัก ปลาสดๆใหม่ๆ ซื้อจากตลาดมา แซ่บหลาย อยู่ มื้อนี้ก็กินข้างบ้าน มาค่ำ บ่ได้ไปไส ไปกินง่ายๆ เมี่ยงปลาเผา
จะกิน กินไหมจ้า แซ่บ มีแต่ของแซ่บเลย
<laughs>
รีบมาเด้อ เดี๋ยวของหมดก่อน มีผักด้วยจ้า อันนี้ผักหวานไหม หวานไหม ขนมจีนด้วยจ้า แม่เอาน้ำปลามาสิ
ฮะ มา กระดูก ถิ่มก่อน
ปลาด้วยจ้า
มีเสียงมอไซค์เสียงหยังก็อย่าว่ากันเลยครับ อยู่ข้างบ้าน กินข้างบ้าน
ปลาด้วยจ้า ปลาให้ก่อน
มันก็เจ๊หนาบ่เต็มเลยครับ ลูกสาวมานั่งกินนำ
โอ้ โอ้ โอ้
แซ่บคือเก่า แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ลูกสาวยกนิ้วโป้ตลอด <laughs> คือสิแซ่บแฮง แซ่บคือเขาว่า
จ้า
เบิ่งพุ้นล่ะ พุ้นน่ะ มาพี่น้อง
แซ่บ แซ่บพี่น้องมากเลย แซ่บมาก แซ่บนัว แซ่บหลายเด้อจ้า ถ้าอยากให้กินอะไรก็ซื้อมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปหน่อย
คันเอฟซีพี่ๆน้องอยากให้หมู่ผมกินหยัง แสดงความคิดเห็นมาเลยครับ ขึ้นให้กินให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังเฮ็ดใหม่ ยังกะติชมกันได้เด้อครับ กำลังเฮ็ดช่องใหม่ สร้างช่องใหม่ มีหยังก็ซอยติชมได้เด้อครับ มื้อนี้มาค่ำอีหลี กำลังเลิกงานมาค่ำมื้อนี้ เลยซาแน่ ใส่มือเด้อครับ อย่าว่ากันเด้อ
อย่าว่าไม่ได้ใช้ช้อน คนอื่นยังไม่ได้ใช้ช้อนเลย แซ่บ
ไปไหมลูก
ปลาเนื้อ
เนื้อหวานๆ ปลานิลสดๆ ครับ
นี่ ปลาเนื้อเยอะมากเลยค่ะ ใครจะมากินก็กดคอมเมนต์ก่อนนะ
แซ่บนำกันพี่น้อง
ให้ 50 เลย กดให้ 50 เลยจ้า จ้า เป็นไรไหม มีพี่น้อง มีผักด้วยนะคะ
เนี่ยพี่น้อง แซ่บนำกัน
เห็นไหม มันไม่เห็นหน้าเอง เดี๋ยว
มื้อนี้แซ่บครับ ลูกสาวมานั่งกินนำ แซ่บหลาย
ทำไมพูดแต่เหมือนเดิมอะ
โอ้ ฮ้อนครับ อยู่บ้านบ่าวสลิน ฮ้อนแฮง ตะปูนฮ้อนบ่ครับ อยู่ฮ้อนหลายๆ มีลมมีหยังเลย โอ้ย
พี่น้อง วันนี้ลมไม่ออกเลย เมื่อวานลมออกสบายนะทุกคน จะต้องหาของแซ่บ
แซ่บกินนัว สบาย เหนียวหนืดเลยครับ ครับ
นี่จ้ะ
เผ็ดอะ นี่ก็แซ่บคือเก่า ต้องไงลูก ใช่เสียง <laughs> มอไซค์ขี่ผ่าน อะไรก็อย่าว่ากันเลยครับ ข้างบ้าน
มอไซค์ มอไซค์ขี่หวานทุกวันเลย
นี่มาค่ำ เริ่มเราออกไปไหน
วันนี้มอไซค์เยอะไปหน่อยนะคะ
ค่ำเรากินในบ้าน
ถ้าเอาช้อนไหม
อื้อหือ สดน้ำจิ้ม แซ่บพี่น้อง แซ่บเสย <laughs> สาวผม สุดยอดดี
พ่อ หนูขอปลา แล้วก็น้ำจิ้มใส่ เทใส่ได้ไหม
ได้ลูก
นี่นะคะ
กินได้แล้ว เดี๋ยวไปเคาะลูก อื้อหือ ยอดพี่น้อง เดี๋ยวว่ากันเด้อครับ ใส่มือ บ่ใส่ช้อน ใส่มือกินง่ายกว่าใส่ช้อน โอเคครับ อิ่มยัง
ยัง นี่นะคะ
โอเค เรามาปิดช่องพ่อก่อนมา
แม่ดูนะแม่
แซ่บ หัวมันเขาของแซ่บ นี่หัวมัน
นี่ผักหวานมากเลยนะคะ
มา นี่หัวมันแซ่บ ของแซ่บอยู่ดีเด้อพี่น้อง
เอาเส้นอีก พ่อเอาเส้นอีก พ่อเอาเส้น นี่เด้อจ้า
นี่ลูกเนี่ย มัน แซ่บพี่น้องเอ้ย มา จะได้ขออภัยเด้อครับ ถ้ามีรถ มีเสียงรถหยังเสียงหยังมารบกวน มื้อนี้กินข้างบ้าน ของแท้ ค่ำ ไปไสบ่ได้ เลยกินอยู่ข้างบ้านแหละ กินนำลูกสาว แซ่บ เออ เดี๋ยว มา โอเคครับ
อยู่แซ่บอีก แต่หมดแล้ว
มา ต้อง
สวัสดี
เดี๋ยว
สวัสดี
มา โอเคครับ มา มื้อนี้ก็มาปิดช่องก่อนเนาะ ลูกสาว อิ่มแล้ว ได้แล้ว อย่าลืมติดตามช่องหนุ่มสเร็นเหลา กินแซ่บกินนัวนี้เด้อครับ จะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ นำหมู่ผมนำเด้อ ผมสิพากิน กินแซ่บกินนัวนำกัน อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเม บองโอน กลุ่มกุพเนีย ตัวเฮเดอร์บัต สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ